สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมสวยๆมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ 5 ตะโกนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางแบบนี้นะคะแล้วก็มีชายคลุยค่ะนี่ค่ะหน้านางสวยนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ 5 ตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายคลุยค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,300 บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีแล้วก็มีของแถมเหมือนเดิมนะคะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ 5 ตะโกโทยกดอกนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะแล้วก็มีชายคลุยนะคะ นี่ค่ะหน้านางสวยแบบนี้สวยนะคะ มีหน้านาง ออกสีม่วงนะคะแบบนี้
นี่วางไว้นี่ได้นี่
เป็นผ้าเชิง ล่างนะคะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีมีของแถมนะคะเรามีเก็บ เงินปลายทางด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายแบบนี้ 5 ตะกอโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะเป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะลายแบบนี้ ลายนี้สวยแปลกนะคะไม่ค่อยได้เจอ แบบนี้ หน้านางนะคะ ชายคลุยค่ะ นี่ค่ะ 5 ตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางสวยๆนะคะ แบบนี้แล้วก็ชายคลุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,300 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ 5 ตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายคลุยนะคะ ลายนี้ค่ะ มังกรคาบแก้วสวยๆ นี่ค่ะ มังกรคาบแก้ว 5 ตะกอทอยกดอก เม็ดพริกไทยมีหน้านางชายคลุยนะคะ ลายสวยๆค่ะผืนละ 3,500 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ 3 ตะโกนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นลายดอกรักราชกัญญานะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ฟ้าเข้มออกน้ำเงินนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,900 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สีสวยนะคะ ผืนนี้สีสวย ผืนต่อไปค่ะ วันนี้นำดอกรักราชกัญญามาให้ชมหลายผืนเลยนะคะ ดอกรักราชกัญญาสีนี้ไม่ค่อยเห็นมานะคะ เขียวอมฟ้าค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายคลุยนะคะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ ดอกรักราชกัญญาส่วนใหญ่จะเป็นเชิงบนล่างนะคะ เพราะเราออกแบบมาแบบนี้นะคะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ผืนนี้สีเคมีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,300 บาทนะคะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ขอเจ้าฟ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะ จะมีชัดกับมี ไม่ชัดนะคะ ลงสีแบบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนะคะ ต้องขออภัยด้วย เป็นดอกรักราชกัญญานะคะ ห้าตะโกโทยกดอกค่ะ นี่ค่ะ ลายแบบนี้ สีสวยนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ มีชายครุยนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ห้าตะโกโทยกดอก ย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ถูกใจไหมครับว่าแพงเมื่อถ้ามึงเดินหารอบงานนี่กูเหนื่อยแล้วนะ ไม่เดิน
เป็น5ตะกอทอยกดอกสีธรรมชาตินะคะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,500 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีและมีของแถมด้วยนะคะ
เอาอยู่กัน
เลือกเลยค่ะชอบผืนไหน ผืนนี้เป็นผ้า
จบลดได้
ที่ส่งเข้าประกวดด้วยนะคะเป็นผ้าที่ส่งเข้าประกวด
ลดได้ไหมอีดอก
ลายดอกรักราชกัญญานะคะ
ดูว่าตังค์แบงค์พันหายไอ้โตเลย
ผืนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ผ้านี้ก็ส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าที่ส่งเข้าประกวด อีกผืนหนึ่ง
กูว่าบอก กูโดนงาน
ประกวดลายดอกรักราชกัญญานะคะ ผืนนี้เป็นผ้าตะกอนะคะ
ห่วย ใส่กระเป๋า
ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ
แต่พูดถึงกระเป๋าก็อยากได้
มี
แล้วกูอยากได้เป็นแบบ
ชายครุยค่ะ
เอาไหมล่ะ
เป็นสีธรรมชาตินะคะ
ใส่ตรงนี้จบ
แบบนี้
ว่าหรอกไม่อยากได้อะไรหรอกอยากได้กระเป๋า
ส่องกระจกดูได้นะคะ <laughs> ใช้ได้
แรง
นี่ค่ะเนื้อผ้าสวยมากนะคะ เป็น5ตะกอค่ะ สีธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ลูกค้าซื้อผ้า ขาวม้าใช่ไหม ลูกค้าซื้อผ้าขาวม้า เขาดูแล้วรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีชายครุยค่ะ แบบนี้สีธรรมชาตินะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,500 บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีแล้วก็มีของแถมเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจ ผืนนี้สวยมาก นะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหาก่อน แขวนไว้ อันนี้ก็ผ้าส่งใครประกวดเหมือนกันนะคะ ผ้าตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ นี่ค่ะ มีใช้ครุยนะคะ อันนี้ก็ส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะคะ ที่ส่งเข้าประกวด แต่อันนี้คือผ้าที่กลับมานะคะ คือเราจำหน่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็ผ้าที่ได้รางวัลคือมีลูกค้ารับไปแล้ว อันนี้คือก็ส่งเข้าประกวดเข้าเกณฑ์ แต่ไม่ได้มีรางวัล ไม่ได้ล่ารางวัล ไม่ได้รับรางวัลกลับมานะคะ เนื้อผ้าแบบนี้ค่ะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรับไปไว้ได้นะคะ ไปไว้ใช้ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,500 บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 3,500 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีแล้วก็มีของแถมเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ มารับไปดูแลเลยค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ